พวกเขาเล่นเกมและดื่มกันได้ชั่วโมงกว่าลูกค้าของไลท์เริ่มเมามากแล้ว เนื่องจากแพ้เกมให้กับหลายๆตาลูกค้าอีกคนที่มาด้วยกันที่นั่งคลอเคลียกับสาวอีกคนอยู่แทบทั้งคืนอยู่ดีๆ ก็หันมาพูดกับลูกค้าของไลท์
พวกมึงจะเล่นเกมอะไรกันนักหนาวะเฮ้ย ถ้ามึงไม่อยากกินเหล้า มึงก็กินน้องเขาแทนสิวะ กินน้องเขาอะทำเป็นไหม ฮ่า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 
พูดเสร็จเพื่อนของลูกค้าคนนั้นก็คว้าผู้หญิงของเขามาจูบแบบดูดดื่ม
แบบเนี้ยอะทำเป็นไหม ฮ่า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 
เออเออว่ะ ของแบบนี้ใครจะทำไม่เป็นละเพื่อน ฮ่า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 
ลูกค้าของไลท์ที่กำลังเมาหนักพูดแล้วก็คว้าไลท์มาเพื่อจะหอม ไลท์รีบก้มตัวลงลอดแขนของเขาออกมาทำให้ลูกค้าคนนั้นล้มคว่ำหน้าไปจมอยู่ที่โซฟา
หืม เออ
ลูกค้าเงยหน้าขึ้นมาอย่างทุลักทุเลพร้อมกับความมึนงง เมื่อหันหน้าขึ้นมองซ้ายมองขวาก็เห็นและยืนตาแป๋วอยู่
น่ารักจังเลย มาขอพี่จูบหน่อยนะ
ลูกค้าของไลท์พูดด้วยเสียงเมาๆแล้วก็พยายามจะจู่โจมเข้ามากอดไลท์เพื่อจูบอีกครั้ง
โป๊ก
โอ้ย ซี
รอบนี้หัวของเขาโหม่งเข้ากับโต๊ะเต็มๆ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไลท์ที่เพิ่งหลบจากอ้อมกอดของลูกค้าอีกครั้งรีบเข้ามาประคองลูกค้าของเธอขึ้นจากโต๊ะ